เพราะฉะนั้นสถานการณ์วันนี้เนี่ย จากเมื่อเช้าผมไปดูที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู นะครับเมื่อวานทางเข้านิคมเนี่ยน้ำสูงอยู่ประมาณสักเกือบ20 เซนติเมตร แต่เช้านี้เนี่ย เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
จากช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับที่จะเราจะเห็นว่าปริมาณฝนที่ ตกมาที่จังหวัดสมุทรปราการค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆปัญหาเนี่ยก็คือน้ำท่วมถูกไหมครับแต่สาเหตุ2สาเหตุหลักก็คือว่า1ก็คือน้ำฝนนะครับน้ำฝนที่ตกมาประมาณสัก3วันประมาณเกือบ200 มิลลิเมตรนะครับ ในขณะเดียวกันอีกน้ำหนึ่งคือน้ำหนุนนะครับเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงนะครับ ช่วงหนุนสูงเนี่ยประมาณวันหนึ่ง24 ชั่วโมงจะมีประมาณ20 ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นอีก4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำจะลงนะครับ แต่ประตูทุกบานของกรมชลประทานนะครับในช่วงทะเลหนุนสูงเนี่ยเราจะปิด แต่ในขณะเดียวกันเราจะสูบน้ำเนี่ยด้วยเครื่องสถานีสูบน้ำถาวรที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะสูบออก แต่ในขณะเดียวกันหากน้ำลงนะครับน้ำลงเราก็จะเปิดประตูระบายน้ำด้วยแกรวิตี้ปกติครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าณทุกวันนี้เราก็มีสถานีสูบอยู่ทุกสถานีไม่ว่าจะเลินลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิไม่ว่าจะเป็นชลหลานพิจิตร และเกือบทุกสถานี เราจะมีสถานีสูบน้ำเนี่ยสูบออกตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำช่วงน้ำขึ้นหรือน้ำลงนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์วันนี้เนี่ย จากเมื่อเช้าผมไปดูที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู นะครับเมื่อวานทางเข้านิคมเนี่ยน้ำสูงอยู่ประมาณสักเกือบ20 เซนติเมตร แต่เช้านี้เนี่ย เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ยังคงเหลือบริเวณที่ซอย 11 นะครับซอย 11 ซึ่งมีน้ำอยู่ประมาณสัก30 เซนติเมตร ก็คาดว่าคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้น่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะครับแต่ในขณะเดียวกัน ผมเองก็ได้มอบหมายให้ทาง ผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกลนะครับคุณดุลพินิจพิทักษ์ธรรมเนี่ย ได้นำเครื่องสูบน้ำที่เป็นโมบายครับเคลื่อนที่ได้ มาติดตั้งเพิ่มอีก3จุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ตำรุนะครับที่บางปลาแล้วก็ที่เจริญราษฎร์นะครับอีก3จุดนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือการเตรียมความพร้อมที่อาจจะฝนอาจจะมาเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้ ติดตามการพยากรณ์อากาศนะครับแล้วมาคาดการณ์แล้วก็มาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นพื้นที่เสี่ยงทุกพื้นที่นะครับเราก็มีการกำหนดพื้นที่ไว้ทั้งหมด นะครับมีการกำหนดคนมีการจัดสรรทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำอันนี้ก็ครบถ้วนนะครับเพราะนับจากนี้ไปที่สมุทรปราการเนี่ย อีกประมาณสักวันสองวันนะครับ ผมยังมั่นใจว่าน่าจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับหากฝนไม่มาเพิ่มนะครับ
แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมีแนวโน้มฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านจะใช้แนวทางเดิม หรือมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใหม่เพื่อการเตรียมพร้อมล่วงหน้าค่ะท่าน
อย่างที่เรียนนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับในการกำหนดพื้นที่เสี่ยงในการกำหนดคนในการจัดสรรทรัพยากร วันนี้เรามีความพร้อมนะครับเรามีความพร้อม แต่ในขณะเดียวกันครับเราจะตั้งอยู่บนความไม่ประมาท นะครับเราจะมีการติดตามสถานการณ์ ทุกระยะนะครับให้ทันเพื่อให้ทันกับสถานการณ์นะครับที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความพร้อมก็เรียนอย่าง ท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับในฐานะ ที่ท่านเป็นผู้อำนวยการ กองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนก็เลยสั่งการให้พวกผมได้ดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิด นะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ นะครับให้ทันเหตุการณ์ครับ ช่วงนี้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ฟังพยากรณ์อากาศนะครับฟังอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ติดต่อกับชลประทานใกล้พื้นที่นะครับในพื้นที่ของท่านนะครับในขณะเดียวกันเรามีสายด่วน1460นะครับโทรได้ตลอดเวลานะครับมีการ สิ่งที่จะฝากกับพี่น้องประชาชนก็คือว่า ตรงไหนจุดไหนก็ตามครับที่มีอาจจะมีความเสี่ยงโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยก็ขอให้บอกก็ขอให้ชี้เป้าชี้จุดนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยเรามีเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เครื่องสูบน้ำขนาดเล็กขนาดกลางนะครับเรามีไว้พร้อมให้เหมาะกับพื้นที่และกับสถานการณ์ณจุดนั้นๆครับ
ถ้าตรงนี้200มิลลิเมตรใช่ไหมคะที่ท่านที่ตกวันนั้น
ครับ ครับ
มันต้องตกไม่เกินเท่าไหร่ถึงจะไม่ท่วมคะท่าน
คือถ้า100เนี่ยนะครับถ้า100 มิลลิเมตรเนี่ยยังไงก็ตามชลประทานเรามีเครื่องมือที่ถาวรอยู่แล้วนะครับเราสามารถดำเนินการได้ นะครับ แต่เนื่องจากว่าฝนเนี่ยที่ตกลงมาเนี่ยค่อนข้างมากแต่ในขณะเดียวกัน ภาวะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผังเมืองที่เปลี่ยนแปลงนะครับที่เปลี่ยนแปลงประกอบกับมีสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อระบายน้ำอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของการระบายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้คลองชายทะเลของเรานะครับ วันนี้มันอยู่ในเกณฑ์ควบคุมที่สูงกว่าเกณฑ์อยู่ประมาณสัก10 กว่าเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราดึงน้ำจากคลองชายทะเลออกสู่ทะเลเนี่ยให้เร็วขึ้น นะครับเพื่อให้น้ำมันยุบลง เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่อยู่ในทุ่งมันก็ย่อมไหลลงสู่คลองชายทะเล นะครับนี่คือการเป็นการถ่ายน้ำนะครับเพื่อเราเอาน้ำจากคลองชายทะเลออกไปเพื่อให้น้ำที่อยู่ในทุ่งเข้ามาแทนที่นะครับ
ท่านคะทีนี้ขอไปสถานการณ์ลุ่มน้ำภาคกลาง นิดนึงค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไง เรารอน้ำเราแล้งจะแล้งหรือไม่ หรือเราจะท่วมหรือไม่ปีนี้อะไร
คือลุ่มน้ำภาคกลางอย่างผมเรียนนะครับว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาส่วนใหญ่จะตกขอบนอกขอบริมขอบประเทศนะครับของเพื่อนบ้านเราเนี่ย เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาวันนี้นะครับเรามีถ้าเราคิดว่าน้ำใน4เขื่อนหลักของเราวันนี้นะครับ มันจะน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ประมาณสัก 1,200 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ขณะที่วันนี้เรามีอยู่ประมาณ 1,000 เกือบ 1,700 ล้าน นะครับแต่ในขณะเดียวกันในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า ฝนเนี่ยจะมาเร็ว นะครับฝนจะมาเร็วเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ปลูกข้าว นะครับเห็นว่าปลูกประมาณ5ล้านกว่าไร่เกือบ6ล้านไร่นะครับวันนี้ เพราะฉะนั้นน้ำในช่วงที่เราสำรองไว้ใช้ต้นฤดูฝนเนี่ย3 เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาหรือว่าน้ำที่เราบอกว่าสำรองน้ำไว้ใช้ช่วงต้นฤดูฝนเผื่อฝนทิ้งช่วงเผื่อฝนไม่มาสม่ำเสมออันนี้น้ำ3 เดือนนี้เราใช้นะครับเรามาใช้เพื่อเกษตรกรที่ปลูกแล้วเราจะไม่เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นการใช้น้ำวันนี้เราใช้อย่างประหยัดนะครับการบริหารจัดการน้ำในช่วงลุ่มเจ้าพระยาก็ต้องประณีตนะครับน้ำทุกหยดต้องใช้อย่างประหยัดนะครับส่วนน้ำที่เราไม่ใช้ให้เกินความต้องการของกิจกรรม ไม่ให้เกินความจำเป็นของพืชหรือของกิจกรรมนั้นๆนะครับจะเห็นว่าวันนี้เราใช้น้ำอย่างประณีตจริงๆนะครับวันนี้เรามองข้ามช็อตไปถึงว่าช่วงหน้าฝนเนี้ย เราจะทำยังไงให้เก็บน้ำในอ่างเก็บน้ำให้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันต้องอยู่ในเกณฑ์ของการเก็บกักนะครับ เราทำยังไงที่จะต้องให้อุทกภัยหรือว่าหน้าฝนปีนี้ ให้รอดพ้น จากอุทกภัยนะครับเรามีการบริหารจัดการน้ำไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำต้องเก็บไว้มากที่สุดนะครับตรงกลางน้ำเนี่ยเราต้องหน่วงน้ำไว้ หน่วงน้ำคืออะไรครับหน่วงน้ำก็คือที่เรามีอ่างเก็บน้ำหรือว่าแก้มลิงอะไรต่างๆอันนี้เราผันก็ไปเก็บนะครับช่วงหน้าฝนเพื่อเป็นการตัดยอดน้ำ แต่ในขณะเดียวกันปลายน้ำอย่างเช่นที่นี่ เรามีสถานีสูบน้ำต่างๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำบางปะกงริมแม่น้ำนครนายกหรือว่าแม่น้ำปราจีนรวมทั้งอ่าวไทยนะครับอันนี้เราก็มีสถานีสูบน้ำที่มีความมีที่สูบน้ำถาวรเนี่ยเร่งสูบระบายน้ำให้ลงทะเลโดยเร็วนะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน